คลิปนี้เนี่ยผมอยากจะพาคุณผู้ชมนะครับที่เพิ่งอายุ 15 16 ต้นๆนะฮะ ย้อนกลับไปในช่วง 90 หน่อยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าในยุคนั้นเนี่ยมันมีอนิเมะเรื่องอะไรบ้าง JZB Studio Presents อนิเมะยุค 90 ระดับตำนาน ตอนนี้ JZB ได้เปิดระบบ Member เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยจะมีทั้งหมด 2 tier tier แรกเจ้ากอริลล่าน้อย 50 บาทนะครับ คุณจะได้รับสติกเกอร์สุดพิเศษของช่อง JZB นะครับ เอาไว้คอมเมนต์หรือพูดคุยในช่อง JZB โดยเฉพาะเลยนะครับ tier ที่ 2 150 บาทครับ เจ้ากอริลล่าล่ำเหมือน tier แรกหมดเลยนะครับ แต่ tier นี้คุณจะได้เข้าร่วม Discord ของ JZB นะครับ ซึ่งใน Dis เราก็จะมีกิจกรรมเล่นเกม ดูหนังร่วมกันนะครับ รวมไปถึงใน Discord นะฮะ คุณสามารถเสนอไอเดียทำคลิปใหม่ๆของ JZB ได้อีกด้วยนะครับผม ทั้ง 2 tier นี้นะครับจะได้รับสิทธิ์ในการรับชมคลิป JZB ก่อนใคร รวมไปถึงจะมีคลิปสุด Exclusive ที่ลงให้กับ member โดยเฉพาะนะครับ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว JZB ได้นะครับ ด้วยการกด Join Member ช่อง JZB ครับผม Initial D ครับ นี่เป็นการ์ตูนแข่งรถซิ่งในยุค 90 ขวัญใจของเด็กหลายต่อหลายคนเลยนะครับ เรื่องมันจะเกี่ยวกับนักแข่งรถถนนในเขตกุนมะประเทศญี่ปุ่นครับ ซึ่งมีการแข่งกันบนถนนที่ขดเคี้ยวบนภูเขานะครับผม ตัวละครหลักของเราเนี่ยคือทาคุมิฟูจิวาระนะครับ เด็กหนุ่มที่ทำงานส่งเต้าหู้ให้กับร้านพ่อของเขา ทาคุมิเนี่ยได้ฝึกฝนทักษะการขับรถบนถนนภูเขาตั้งแต่อายุน้อยๆนะครับ โดยที่เขาเนี่ยไม่ได้รู้เลยว่าไอ้การฝึกฝนนั้นจะทำให้เขากลายเป็นนักแข่งรถที่มีฝีมืออย่างมากนะครับ เมื่อทาคุมิได้เข้าสู่โลกแห่งการแข่งรถนะครับ เขาได้พบกับกลุ่มนักแข่งรถครับที่มีฝีมือมากมาย รวมถึงการเผชิญหน้ากับคู่แข่งที่ท้าทาย ซึ่งทำให้เขาต้องพัฒนาทักษะการขับรถและเรียนรู้เทคนิคใหม่ๆครับ รวมถึงการใช้รถ Toyota AE86 ครับ ซึ่งก็เป็นรถที่พ่อของเขาเนี่ยให้ใช้ในการส่งเต้าหู้นะครับ เรื่องราวของ Initial D ไม่ได้เป็นแค่การแข่งรถอย่างเดียวนะครับ แต่มันยังเน้นถึงการเติบโตและพัฒนาตนเองของทาคุมิครับ ความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อน ครอบครัว แม่งพอกูพูดคำนี้แล้วนึกถึงพี่ดอมเลย และคู่แข่งนะครับ รวมถึงการตัดสินใจในการใช้ชีวิตต่างๆ อนิเมะเรื่องนี้มันจะมีสิ่งที่ถูกล้ออยู่อย่างหนึ่งนะฮะ ชนะทุกสนามแต่แพ้รถเบนซ์ทาคุมิเนี่ยจะ drift เก่งแค่ไหนนะครับ ก็คว้าหัวใจของนัตสึกิจากเสี่ยรถเบนซ์ไม่ได้ครับ พอเรื่องนี้ไปเป็น live action มันก็จะมีไอ้นี่อีกใช่ไหมพ่อจะซื้อรถเบนซ์ให้แก
จะเอา GTR
เรื่องต่อไปครับกับ GTO เรื่องราวมันจะเกี่ยวกับเอคิจิโอนิซิกะนะครับผม ชายวัย 22 ปีนะฮะ ที่ในอดีตเนี่ยเขาเป็นนักเลงและหัวหน้ากลุ่มมอเตอร์ไซค์ครับ ที่ฝันอยากเป็นครูที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครับ โอนิซิกะเนี่ยไม่ใช่ครูทั่วไปนะครับ เขามีวิธีการสอนและแก้ไขปัญหาของนักเรียนในแบบที่ไม่เหมือนใครครับ ก็จะใช้ทั้ง ความเข้มงวดนะครับ และก็ความเข้าใจเพื่อนำพานักเรียนให้เห็นถึงความสำคัญของการเรียนรู้และการใช้ชีวิตนะครับ โอนิซิกะเนี่ยได้รับตำแหน่งครูที่โรงเรียนเซรินนะครับ โดยรับหน้าที่เป็นครูประจำชั้นของห้อง3/4ครับ เป็นห้องที่มีเด็กเหี้ยอยู่เยอะครับ ด้วยวิธีการสอนที่ไม่ธรรมดาของโอนิซิกะนะครับ เขาได้เผชิญหน้ากับความท้าทายต่างๆครับ รวมถึงการปฏิเสธและการต่อต้านจากนักเรียนนะครับ แต่ด้วยความตั้งใจและความจริงใจของเขานะครับ เขาสามารถเปลี่ยนแปลงความคิดและทัศนคติของนักเรียนได้ครับ GTO เนี่ยเป็นเรื่องที่เน้นการเติบโตและพัฒนาตนเองของทั้งครูและนักเรียนครับ การเผชิญหน้ากับปัญหาทั้งภายในและนอกห้องเรียนนะครับ การเรียนรู้ที่จะเข้าใจและให้อภัยครับ รวมถึงการใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่าและความสุขครับเซเลอร์มูนเอ้ย มันต้องพากย์ให้เข้ากับคอนเซปต์สิเซเลอร์มูนนะฮะ เป็นเรื่องราวของอุซากิซิกิโนะค่ะ เด็กสาวมัธยมปลายที่ไม่ค่อยสนใจการเรียนรู้และค่อนข้างซุ่มซ่ามค่ะ กูว่าพากย์ธรรมดาดีกว่า แต่ชีวิตของเธอเนี่ยเปลี่ยนไปนะครับ เมื่อได้พบกับแมวดำที่มีชื่อว่าลูน่ามูนส์นะครับ ซึ่งมีสัญลักษณ์ของพระจันทร์เสี้ยวที่หน้าผากนะครับ ลูน่าเนี่ยเผยความจริงกับอุซางิว่าเธอคือเซเลอร์มูนครับ นักรบแห่งความรักและความยุติธรรมที่มีภารกิจในการปกป้องโลกจากพลังมืด อุซากิครับต้องหาเพื่อนร่วมทีมเป็นนักรบเซเลอร์คนอื่นๆ นั่นก็คืออามิมิซุโนะหรือเซเลอร์เมอร์คิวรีเรฮิโนะหรือเซเลอร์มาร์สมาโกโตะคิโนะหรือเซเลอร์จูปิเตอร์และสุดท้ายมินาโกะโอโนะหรือเซเลอร์วีนัสกลุ่มนักรบเซเลอร์นะคะ ต้องร่วมกันปกป้องโลกจากศัตรูต่างๆ ที่มาจากราชอาณาจักรมืดครับ รวมถึงการค้นหา Princess Serenity ครับ และคริสตัลเงินในตำนานที่มีพลังมหาศาลครับ ในขณะที่เซเลอร์มูนและเพื่อนๆนะครับ ต้องต่อสู้กับศัตรู พวกเธอยังต้องเผชิญกับปัญหาในชีวิตประจำวันของวัยรุ่นครับ และพัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างกัน รวมถึงความรักระหว่างอุซางิและทักซิโดมาร์คนะครับ หรือชื่อจริงของเขาคือมาโมรุชิบะนะครับผมเซเลอร์มูนเนี่ยเป็นเรื่องที่นำเสนอทั้งการต่อสู้เพื่อความยุติธรรมนะครับ มิตรภาพ ความรัก และการเติบโตทางอารมณ์ของตัวละครนะครับ นอกจากนี้นี่ยังเป็นหนึ่งในอนิเมะและมังงะที่มีอิทธิพลอย่างมากเลยนะครับในยุค 90 และมันก็ยังคงเป็นที่นิยมอยู่จนถึงทุกวันนี้ครับ Hunter x Hunter เรื่องราวเกี่ยวกับกอนฟิกครับ เด็กหนุ่มวัย 12 ปี ที่ต้องการตามหาพ่อของเขาที่มีชื่อว่าจินฟริกครับ ซึ่งจินเนี่ยเขาเป็นหนึ่งในฮันเตอร์ที่เก่งกาจที่สุดในโลกฮันเตอร์นะครับ เป็นนักผจญภัยที่ได้รับใบอนุญาตพิเศษให้ทำภารกิจต่างๆครับ ไม่ว่าจะเป็นการล่าสัตว์ในตำนาน การค้นหาสมบัติ หรือการจับอาชญากรครับ เพื่อที่จะตามหาพ่อของเขานะครับกรจึงตัดสินใจที่จะสอบเป็นฮันเตอร์ครับ ในการเดินทางครั้งนี้เขาได้พบและสร้างมิตรภาพกับเพื่อนใหม่ๆครับ เช่นคิรัวนะครับ หนุ่มน้อยจากตระกูลนักฆ่านะครับ เลโอลีโอนะครับ ชายหนุ่มที่ต้องการเป็นแพทย์นะครับคุราปิก้าครับ ชายที่ต้องการแก้แค้นให้กับเผ่าคุโรตะของเขาที่ถูกสังหาร การสอบฮันเตอร์เป็นการสอบที่ยากลำบากครับ และก็เต็มไปด้วยความอันตราย แต่กรและเพื่อนๆก็สามารถผ่านด่านและได้รับใบอนุญาตเป็นฮันเตอร์ได้สำเร็จครับ หลังการสอบฮันเตอร์นะครับ พวกเขาต้องเผชิญกับความท้าทายต่างๆ รวมถึงการเผชิญหน้ากับศัตรูที่แข็งแกร่งครับ นี่เป็นอีกหนึ่งอนิเมะที่เด็กหลายคนในยุคนั้นต้องยอมตื่นขึ้นมาเพื่อดูแต่เช้าเลยครับ City Hunter ครับ เป็นเรื่องราวของไซเอบะเรียวฮะ นักสืบเอกชนและมือปืนที่มีฝีมือเยี่ยมครับ เขาทำงานในโตเกียวนะครับ ร่วมกับคู่หูที่มีชื่อว่าคาโอริครับผม พวกเขาเนี่ยรับงานหลากหลายประเภทนะครับ ตั้งแต่การปกป้องพยาน การติดตามคนหาย ไปจนถึงการต่อสู้กับองค์กรอาชญากรรมครับ เรียวเนี่ยมีชื่อเสียงในฐานะนักสืบที่มีความสามารถสูงครับ แต่ก็มีนิสัยขี้หม้อเจ้าชู้ครับ ตามจีบคนไปมั่วหมดเลยฮะ ซึ่งมักจะทำให้เจ้าคาโอรินะฮะต้องใช้ค้อนยักษ์ครับผม เพื่อหยุดพฤติกรรมเหี้ยๆของเรียวครับ คาโอริเนี่ยเป็นคนที่มีความสามารถครับในการต่อสู้และมีความเฉลียวฉลาด คอยช่วยเหลือและสนับสนุนเรียวในการทำงานครับ แม้ว่าจะต้องทนกับความเจ้าชู้ของเขาก็ตามนะฮะ เนื้อเรื่องของ City Hunter นะครับมันจะเกี่ยวข้องกับคดีต่างๆครับที่ตัวเรียวและคาโอริต้องแก้ไขนะครับ แต่ละคดีก็มักจะมีความซับซ้อนและเต็มไปด้วยอันตรายครับทำให้ทั้งสองต้องใช้ความสามารถและความเฉลียวฉลาดในการเอาชนะสถานการณ์ต่างๆครับ นอกจากนี้นะครับ เรื่องนี้ยังเน้นถึงความสัมพันธ์ระหว่างเรียวและคาโอริที่มีความซับซ้อนครับ ทั้งในแง่ของความร่วมมือในการทำงาน และความรู้สึกที่เติบโตขึ้นระหว่างพวกเขาครับ Neon Genesis Evangelion ครับ เป็นอนิเมะและมังงะที่มีเนื้อหาซับซ้อน และก็ลึกซึ้งมากเลยนะครับ เกี่ยวกับการต่อสู้ของมนุษยชาติเพื่อความอยู่รอดจากการโจมตีของสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่า Angels ครับ โดยใช้หุ่นยนต์ยักษ์ที่เรียกว่าเอวาครับ มันถูกสร้างโดยองค์กรพิเศษที่ชื่อว่า NERV ครับ เรื่องราวเริ่มต้นเมื่อเด็กหนุ่มวัย 14 ปีครับ ชินจิ อิคารินะฮะ ถูกเรียกตัวไปยัง NERV ครับ โดยพ่อของเขานะครับ เกนโด อิคารินะฮะ ผู้อำนวยการ NERV ครับ ขอให้ชินจิเนี่ย เอ้ย มึงไปขับหุ่นยนต์ที่ชื่อ Evangelion Unit 01 ดิ ตอนแรกชินจิเขาก็จะมีความลังเลและก็กลัวนะครับ แต่ท้ายที่สุดเขาก็ยอมรับหน้าที่นี้นะครับ ในขณะที่ชินจินะครับ พยายามที่จะทำหน้าที่ของเขา เขาได้พบกับเพื่อนร่วมทีมที่เป็นนักบินของเอวาอีก 2 คนครับ นั่นก็คือเรอายานามินะครับ นักบินของ Evangelion Unit 00 ครับ สาวที่มีบุคลิกเงียบขรึมและก็ลึกลับนะครับ อาซิกะแลงเล่โซริวนะครับ นักบิน Evangelion Unit 02 สาวที่มีความมั่นใจและก็มีพลัง energy เยอะมากนะฮะ เนื้อเรื่องของ Neon Genesis Evangelion เนี่ยไม่ได้เน้นเพียงแค่การต่อสู้กับ Angels เท่านั้นนะครับ แต่ยังเจาะลึกไปถึงปัญหาจิตใจและอารมณ์ของตัวละครครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับตัวชินจินะครับ ที่เขาต้องเผชิญกับความรู้สึกโดดเดี่ยวนะครับ ความไม่มั่นใจในตัวเอง และความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนกับพ่อของเขาครับ เรื่องราวยังมีการเปิดเผยความลับและความซับซ้อนเกี่ยวกับการสร้างเอวา และแผนการของเนิร์ฟครับ ซึ่งมีส่วนเกี่ยวข้องกับการทดลองทางวิทยาศาสตร์ และจิตวิญญาณ ที่มุ่งหวังในการควบคุมปกป้องมนุษยชาติจากการล่มสลายครับ Neon Genesis Evangelion เป็นอนิเมะที่มีอิทธิพลอย่างมากต่อวงการนะครับ มันได้รับการยกย่องทั้งในด้านการเล่าเรื่องที่ซับซ้อน การพัฒนาตัวละครที่ลึกซึ้ง และการสำรวจประเด็นทางจิตวิทยาและปรัชญาครับ นอกจากนี้ยังมีการดัดแปลงเป็นภาพยนตร์หลายเวอร์ชัน รวมถึงเวอร์ชันรีเมคที่ชื่อว่า Rebuild of Evangelion ครับ ไอตัวรีเมคเนี่ยก็จะมีการปรับปรุงและก็เสริมเนื้อหาจากต้นฉบับเข้าไปครับ สแลมดังครับ เป็นมังงะและอนิเมะเกี่ยวกับบาสเกตบอลที่เขียนโดยทาเคฮิโกะ อิโนอุเอะครับผม เนื้อเรื่องจะเล่าเรื่องราวของซากุระงิ ฮานามิจิครับ นักเรียนมัธยมปลายผู้มีชื่อเสียงในด้านการทะเลาะวิวาทและมีปัญหากับความรักครับ แต่ชีวิตของเขาได้เปลี่ยนไปนะครับ เมื่อเขาได้พบกับอาคางิฮารุโกะครับ หญิงสาวที่เขาตกหลุมรักในทันทีครับฮารุโกะเนี่ยเห็นศักยภาพด้านกีฬาของซากุระงินะครับ ก็เลยชวนเขามาเข้าร่วมทีมบาสเกตบอลของโรงเรียนโซโฮคุครับซากุระงิเนี่ยก็เริ่มเล่นบาสเกตบอลแม้ว่าเขาจะไม่มีประสบการณ์และไม่สนใจกีฬาประเภทนี้มาก่อนนะครับ ด้วยแรงผลักดันจากฮารุโกะนะครับ และเจ้าตัวก็ต้องการพิสูจน์ตัวเองครับ เขาจึงพยายามอย่างเต็มที่ในการพัฒนาฝีมือซากุระงิเนี่ยก็พบกับเพื่อนร่วมทีมที่มีความสามารถและมีบทบาทสำคัญในเรื่องครับ เช่นรูคาวะคาเอเดะนะฮะผู้เล่นที่มีพรสวรรค์และเป็นคู่แข่งรักของซากุระงิครับมิยางิเรียวตะครับผู้เล่นการ์ดที่มีความเร็วสูง มิตสึอิฮิซาชิครับผู้เล่นที่มีความสามารถในการยิง 3 แต้ม อาคางิทาเคโนรินะฮะพี่ชายของฮารุโกะเป็นกัปตันทีมที่มีความสามารถสูง เรื่องราวของสแลมดังเนี่ยก็จะเน้นการทำงานที่เป็นทีม การเผชิญหน้ากับความท้าทายทั้งในและนอกสนามบาสเกตบอลครับทีมโซโฮคุเนี่ยต้องเผชิญกับการแข่งขันที่ยากลำบาก และก็คู่แข่งที่แข็งแกร่งในการแข่งขันระดับภูมิภาคและระดับประเทศครับอินุยาชาครับเป็นอนิเมะแฟนตาซีเกี่ยวกับการผจญภัยและการต่อสู้ที่มีฉากหลังเป็นญี่ปุ่นในยุคเซนโกคุและยุคปัจจุบัน เรื่องราวจะเล่าถึงชีวิตของคากุเมะฮอนโจนะครับสาวมัธยมปลายที่ถูกส่งกลับไปยังยุคเซนโกคุครับหลังจากตกลงไปในบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่วัดของครอบครัวเธอครับในยุคเซนโกคุนะครับคากุเมะได้พบกับอินุยาชะครับปีศาจหมาป่าครึ่งมนุษย์ครึ่งปีศาจครับที่ถูกพันธนาการไว้ด้วยคำสาปจากมนุษย์ผู้แข็งแกร่งและชั่วร้ายครับ อินุยาชะเนี่ยกำลังค้นหาลูกแก้ว4วิญญาณครับซึ่งเป็นลูกแก้วที่มีพลังมหาศาลเขาเนี่ยหวังจะใช้มันเพื่อทำให้ตัวเองมีพลังมากขึ้นครับคากุเมะพบว่าตัวเองเนี่ยเป็นเจ้าของลูกแก้ว4วิญญาณนะครับซึ่งได้หลุดออกจากตัวเธอและกระจัดกระจายไปทั่วคากามิครับโดยลูกแก้วนั้นได้แยกออกเป็นชิ้นชิ้นชิ้นครับและมันจะมอบพลังที่มหาศาลให้กับผู้ที่ใช้ครับคากุเมะและอินุยาชะจึงต้องร่วมมือกันในการค้นหาชิ้นส่วนของลูกแก้วที่สูญหายครับพวกเขาต้องเผชิญกับศัตรูที่ต้องการใช้พลังของลูกแก้วในทางที่ชั่วร้ายในการเดินทางนะครับคากุเมะและอินุยาชะได้พบกับเพื่อนร่วมทีมและพันธมิตรที่มีความสามารถรวมไปถึงบุคลิกที่แตกต่างกันออกไปครับอินุยาชะเนี่ยเป็นเรื่องราวที่รวมทั้งการผจญภัยการต่อสู้ความโรแมนติกนะฮะโดยเรื่องราวจะพัฒนาไปสู่ความเข้าใจที่ลึกซึ้งเกี่ยวกับตัวละครและความสัมพันธ์ระหว่างพวกเขาเช่นความรักและความขัดแย้งระหว่างอินุยาชะและคากุเมะนะครับรวมถึงการต่อสู้เพื่อทำให้โลกทั้งสองนะฮะก็คือไอ้โลกอดีตกับปัจจุบันเนี่ยเป็นที่ที่ดีขึ้นครับดิจิมอนครับปีกลางเขินไปไม่มีวันแผ่วปลายตำนานจัดๆนะฮะ เป็นเรื่องราวของเด็กกลุ่มหนึ่งครับที่ถูกพาไปยังโลกดิจิตอลนะครับซึ่งเป็นโลกที่เต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตดิจิตอลที่เรียกว่าดิจิมอนครับเด็กเหล่านี้นะฮะได้รับการเลือกให้เป็นเด็กที่ถูกเลือกครับแต่ละคนเนี่ยก็จะได้รับดิจิมอนคู่หูของตัวเองพวกเขาต้องร่วมมือกันเพื่อปกป้องโลกดิจิตอลและโลกจริงจากภัยคุกคามต่างๆครับในภาคแรกของ Digimon Adventure นะครับเด็กที่ถูกเลือกคือไทจินะฮะและคู่หูของเขาคืออากูมอนครับ ยามาโตะนะครับคู่หูของเขาก็คือกาบูมอนนะครับซึนะโจนะฮะคู่หูของเธอคือบิโยมอนฮะโอ้โหตัวละครเยอะมากเลยนะฮะ <laughs> นี่แหละครับแล้วก็ยังมีตัวอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับตัวละครเยอะมากนะฮะเด็กๆเนี่ยเขาถูกพาไปยังโลกดิจิตอลนะครับในระหว่างการเข้าค่ายฤดูร้อนพวกเขาต้องเผชิญหน้ากับศัตรูและอุปสรรคต่างๆครับในการเดินทางของพวกเขานะก็ต้องใช้ความสามารถพิเศษของดิจิมอนคู่หูของพวกเขาในการต่อสู้และเอาชนะศัตรูครับเมื่อเรื่องราวเนี่ยมันดำเนินไปเรื่อยๆนะครับเด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับความลับของโลกดิจิตอลและพลังที่พวกเขามีครับพวกเขาต้องต่อสู้กับศัตรูที่ทรงพลังนะครับไม่ว่าจะเป็นเดวิมอนนะครับเอมอนและก็ไอไมโอติสมอนนะครับเนื้อเรื่องของดิจิมอนเนี่ยจะเด่นตรงที่เน้นการเติบโตและการพัฒนาตัวเองของเด็กๆครับความสัมพันธ์และมิตรภาพที่เกิดขึ้นระหว่างพวกเขาและดิจิมอนคู่หูนะฮะรวมถึงการเรียนรู้เกี่ยวกับความรับผิดชอบและการทำงานร่วมกันเป็นทีมนะครับดิจิมอนเนี่ยได้รับความนิยมอย่างมากและมีการสร้างภาคต่อออกมาหลายภาคเลยนะครับรวมไปถึงยังมีไอตัวเกมนะฮะที่ผมเชื่อว่าเด็ก 90 หลายคนเนี่ยน่าจะเขย่ากันเมื่อยมือเลยไอ้ดิจิไว้อะคุณจำได้ไหมอันนั้นคือจุดเริ่มต้นของใครหลายต่อหลายคนในยุคนั้นเลยนะฮะก่อนที่จะเปลี่ยนจากดิจิไว้ไปเป็นอย่างอื่นแทน เหี้ยจังไรแล้วกู ดราก้อนบอลเรื่องราวครับของซุนโกคูฮะเด็กหนุ่มที่เติบโตมาในป่าลึกและมีความสามารถในการต่อสู้ที่แข็งแกร่งนะครับโกคูได้พบกับบลูมาฮะหญิงสาวที่กำลังค้นหาลูกแก้วมังกรนะครับซึ่งก็เป็นลูกแก้วทั้ง7ที่หากเรานำมารวมกันนะครับก็จะสามารถเรียกเทพเจ้ามังกรออกมาฮะเพื่อขอพรโกคูและบูมานะครับจึงเริ่มการผจญภัยในการค้นหาลูกแก้วมังกรครับพล็อตเรื่องเนี่ยจะคล้ายๆไอ้ซุนหงอคงนะฮะไซอิ๋วอะไรเงี้ยจริงๆกูไม่ต้องเล่าก็ได้มั้งหลายคนน่าจะเคยดูเอาเป็นว่าภาคแรกๆเนี่ยช่วงเด็กมันจะน่ารักนะฮะมันจะเริ่มติดเรทตอนที่เริ่มโตเป็นผู้ใหญ่ไอ้สู้กับฟรีเซอร์กับเซลล์นะฮะแล้วก็ลากยาวไปถึง GT นะครับแม้ GT จะไม่ใช่ผลงาน 100% ของอาจารย์อากิระนะครับแต่ก็ต้องยอมรับว่ามันเป็นอีกหนึ่งภาคของดราก้อนบอลที่เด็กหลายคนนะครับเติบโตมากับมันไม่นับรวมซูเปอร์นะครับเพราะว่าภาคนั้นมันเป็นภาคที่เป็นยุคใหม่แล้วโดยรวมนะครับดราก้อนบอลเป็นเรื่องที่ผสมผสานการผจญภัยการต่อสู้ที่อลังการงานสร้างนะครับทำให้มันเป็นหนึ่งในมังงะและอนิเมะที่มีอิทธิพลรวมไปถึงได้รับความนิยมสูงสุดในโลกนะครับมีการดัดแปลงเป็นเกมหลายต่อหลายภาคนะครับประสบความสำเร็จมากรวมไปถึงภาพ เขียนมาทำไมเนี่ยไอคนเขียนบทเอ้ยให้ช่องกูลืมฉบับหนังมาหน่อยเถอะดราก้อนบอลเนี่ยไม่มีการดัดแปลงเป็นภาพยนตร์นะฮะ ไงบ้างครับเรื่องที่ผมกล่าวมาเนี่ยสารภาพกันมาเลยทันเรื่องไหนกันบ้างจริงๆอนิเมะยุค 90 เนี่ยมันยังมีอีกหลายเรื่องเลยนะครับเพราะฉะนั้นครับมันจะไม่จบแค่คลิปนี้แน่นอนนะครับเดี๋ยวเราจะมี EP 2 ในคลิปหน้านะครับสุดท้ายนะครับถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง JZB กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของ JZB
Now I'm in the game, I was on the bench. First I was renting, now I'm collecting rent. Run it up. First it was the Beamer, now I want the Benz. Spending all the bag like here I go again.